ผมกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมในช่อง เอฟ ซี NASA นะครับผมกับคู่หูสุดป่วนมหาสนุกพี่ชายและน้องชายตามเดิมนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจด้วยนะครับผม ทวนใครที่อยากเล่นกับเรานะครับผมมาร่วมกันเป็นสร้างห้องเล่นด้วยกันนะครับผม
แล้วคำถามครับ
ก็ เราเล่นไม่เก่งแต่เราเอาความสนุกสนานนะครับ ออกมาเลยออกมาออกมาออกมา นี่เนี่ยนี่เนี่ย โอ้ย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 อย่าอย่าทำผมอย่าทำผม โอ้ดึงเพื่อนมาได้ด้วยโอ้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 ย
เราเข้าไปทำไม
ขาเตะผึ่ง
Ally has been defeated.
โอ้ยกูไม่รู้ไงว่ามันคืออะไรกูเพิ่งหัดเล่น
Enemy has been defeated.
เล่นแรกๆมันก็งงๆอย่างนี้เลยพี่น้อง <laughs> มาลุยกันต่อ
ปาผิดทางปาผิดทางปาผิดทาง
An enemy has been defeated.
เอาแล้วกูมายืนให้มันต่อยทำไมวะ
เอ้ยยิงกับทับอะไรก็ไม่รู้
อุตส่าห์จำให้
Your team has destroyed a tower.
มึงยุ่งอะไรกับของกู มึงเห็นไหมดิกูตายตั้งแต่ยังไม่ตีเลยเนี่ย
กลาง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 ตุบ ดึงไปนู่น
บ่ไหวบ่ไหว เอาเลยเอาเลยซ้ำไปแล้วเอาเลยเอาเลยมาดูนะครับมาดูนะครับมาดูนะครับพี่น้องมาดูนะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องเอาละ ไหววะไหววะไอ้ซ่าไอ้ซ่าไอ้ซ่าสู้มัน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  เรียบร้อยโรงเรียนจีน มันมาแล้วไอ้ยอนไอ้ยอนมาแล้ว
ตุบตุบ
ตายตายแน่นอนตายแน่นอนมึงอะตายแน่นอน
ตุบ เพื่อนเราอะไอแน่นอนครับทุกคนไม่น่าเชื่อ อีกองตัวหนึ่ง ตามมันไประวังแก๊งมันไปนะฮะมันไงว่าแล้วไปจริงๆ
กระสร้างว่าแต่ขามันไหนวะ
หายตัวหายตัว
ว่าทันเลยตายก่อน
ทำไมไม่หายตัวหาย
หายไม่ได้ครับพี่น้อง
Been destroyed. You have been defeated.
หมายถึงในเกมนะครับเรื่องหายตัวไม่ใช่ชีวิตจริง
An enemy has been defeated.
คนบ้าอะไรยังหายตัวได้มึงก็พูดไม่คิด มาแล้วครับ จังหวะนี้มาแล้วมาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
Ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
เรา มาอีกแล้ว เราไปจัดการไอ้เรียวมะกัน
Enemy has been defeated.
โดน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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้หนีเด้งไหนวะหนีเด้งไหนวะเอาไหมเอาไหมเอาไหมหายไปไหนวะโอ้ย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 
Enemy ultimate.
โชคดีเรามีหายตัวเรารอด
Shut down.
หัวเราะเจ้าใจหัวเราะเจ้าใจ
Double kill. Kratos has been defeated.
เอาใหม่ข้างหลักใหม่
ไปไปเอาไอ้ยอนก่อนได้ก่อนละเด้อไปเร็ว
รอด้วยรอด้วยรอน้ำเนียรอน้ำเนีย สามตัวข่าวยันรู้เดียว
ฮะฉัน
โอ้ย
Defeated.
กูตีคลิปก็ได้ปะ
โดนกล้องตีตายอีกเด้อ
The tower.
โยมะจ๋า
ข่าวเลี้ยวมาไปข่าวเลี้ยวมาเฮ้ยเฮ้ยมันมีแท้งตามหลังมันมีแท้งตามหลัง
โยมะ
Your tower has
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ultimate.
โอ๊ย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 
โอ้ยซอยกูเนี้ย
An ally has been defeated. Enemy kill.
โอ้ย
โดนลิงโดนแรงตีเกือบตาย
อะไรวะกูนึกว่าจะสู้ได้
Your team has destroyed a tower.
มันจะเอาป้อมมันจะเอาป้อมเฮ้ยเฮ้ยมันจะเอาป้อมเฮ้ย
Your tower has been destroyed.
อะไรนะ
มึงบักหากไหม บักหากไหมมันจะเอาป้อมบักหากไหมมันจะเอาป้อม
ไอยอนอาจจะเอาป้อม
ลุยมัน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 
แดงไฟอย่างเดียวแล้วมัน
นี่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  นี่ตั้ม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 หนีไปไหนหนีไปไหนกูบอกแล้วสู้ไม่ได้ต้องหมาหมูเว้ย
กูถึกกูอยากตีเด้อเดี๋ยวก็เกิดมันมาอยู่เล่นกันเบิดเลย นาตยาแตก นาตยาแตก ช่วยเนี่ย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 
แต่กูก็ยังเหี่ยวว่ารอดอยู่กูมาซอยแล้ววันนี้มาซอยกูนี่วะเนี่ย อะไรวะแม่
เอาเดี๋ยวมามาตอนไหนวะ
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยเหี่ยวมาเหี่ยวมาโอ้โหลำเสียงเลเซอร์พี่น้อง เจอลำเสียงเลเซอร์พี่น้อง
An enemy has been defeated.
จบฟีเดย์ โอ้โห
นี่เขาเอิ้นว่าตายซ้ำ
เขาไม่แตก แต่เราอะแตก
เออมันตายทั้งมาสามตัวผมเนอะ
ผมตายเรื่องผมตายสาม
นี่ตั้งแต่เล่นมานี่กูยังฆ่าใครไม่ได้แล้ว
จริงเหรอ เดี๋ยวกูยังฆ่าไปไม่ได้เลย เขาพากันฆ่าได้หมดทีมเลย เอานาตยานาตยานาตยา น่ากลัวอย่านาตยาอุ้ย มาปุ๊บแตกเลย โอ้ได้ซื้อนาตยามาเลย
โอ้ยโอ้ยลุมกูอีกแล้ว
ถอยถอยถอยอย่าไปถู
โอ้ยว่าทันแล้วว่าทันแล้ว มูยานมูหนีว่าทันเอาสู
ทำไมไม่ออกรองเท้าไปออกทำไมครี ว่าขอถามหน่อย
ไม่รู้เว้ย
ซื้อรองเท้าดีกว่า
เอาเรียนเลี้ยวไปก่อนนะ มันเป็นข้าศึกมันต้องถูกฆ่า
ชี้หายแล้ว อีวานป้าเนี่ย เดี๋ยวมาเองคิดว่าเองเก่งนักหรอ
มาแล้วกูมาแล้วกูพร้อมตายอีกรอบแล้ว
โดนอีกแล้วโว้ยเพื่อนกูทิ้ง
Has been defeated.
ทำไมเพื่อนชอบทิ้งผมจัง เขียดเร็ว แตก ยับปุ๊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 บ
อะไรอะไรอะไรคำเพื่อนกูเหรอ อะไรอะไร
ปัก
เอาอีกแล้ว สุ่มหาสวยทีมกูเสีย
อยากสมน้ำหน้าจังเหรอขอ
โอ้บืด ลุยมันเลยมันเหลือตั้งสามตัวน่ะกลัวทำไมวะ
มึงที่แรงเต้แบบเงาหาวนี่
คลิปสู้ๆคลิปสู้ๆกูเป็นกำลังใจให้เพื่อน ลุมมาเลยลุมมาเลยหมาหมูเลยเอาเลยเอาเลย
ทิ้งอีกแล้วไม่เล่นแล้ว เพื่อนก็ชอบทิ้งรู้งี้เล่นฟาร์มเองดีกว่า
เอาไงวะถึงจะเอาไอ้แท้งนี่ลงได้วะ
หมาหมูดิวะรออะไร
แล้วมันหายไปไหนวะ
ไม่รู้
พูด <laughs> มันอยู่ข้างบนนู่น
อย่างนี้ต้องเล่นแบบจริงจังแล้วไม่เล่นแล้ว
เราเราดันป้อมอย่างเดียวครับพี่น้อง โอ้ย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 เออ
ที่เออนะ
โอ้ยเขากับเขาซอยไปเพียงพี่น้องโอ้ย
พวกเองเล่นหมาหมู่กันใช่ไหม
โอ้ยเนาะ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  อุกแค่นอมาอุกแค่นอ เราไม่สามัคคีกันเลยอ่ะ เราต้องเป็นชาวบ้านบางละกัน
บางละจันบางละจันบางละจัน ขึ้น
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเจ๊
ไม่รู้ออกของถูกไม่ถูกไม่รู้ กระทืบมันไว้เพื่อนกระทืบมันไว้
มันมา เจ็บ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 
อ้าวอ้าวอย่างนี้ต้องเข้าช่วยโอ้ยตายหาเลยว่าต้องเข้าช่วยดันป้อมดันป้อมดันป้อมเร็ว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 สิพี่ เร็ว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  เร็วเร็วเร็วสิพี่เร็วเร็ว เร็ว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 สิพี่เร็วเร็ว
รอด้วย
เฮ้ยตีป้อมว่าแตกว่าตีป้อมว่าแตกว่าว่าทันว่าทันว่าทัน เร็วเร็วคลิปคลิปคลิปเร็ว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  มาดูกันนะครับพี่น้องว่าเราจะชนะได้ไหม
เอ้ยเอ้ย
เอาเลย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 โอ้ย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 เรียนจะลืมเลยโอ้ย โอ้ยโอ้ยกูตายกูตายกูตาย อยากเรียนจะลืมเลยค่ะขวบเลย
ไปแล้วครับ
รอดรอดรอด คุณรอดได้แล้ว
ว่าไงวะ
An ally has been defeated.
เฮ้ยเราสู้ได้เว้ยเราสู้ได้ อย่างนี้ต้องไปช่วยเพื่อน
Legendary!
เรามาแล้วเพื่อนใจเย็นเพื่อน
ไม่อยู่แล้วตัวใครตัวมันแล้วเด้อ
An enemy has been defeated.
บ่เด้อบ่ไปเด้อ
เอาหายตัวหายตัวมันหายตัว
ตาย
โอ้ ว้าเออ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 
โอ้โหโคตรเจ็บเลยไม่อยู่แล้ว
อะไรมันแยงวะอันเยมันยิงมันโดนกูวะลิ้นพันพี่น้อง
โอ้ยแตกแล้ว
มาดูนะครับมาดูไอ้นี่คือไอ้พวกหมาหมูนะครับ <laughs> มันมาแล้วเพื่อนเฮ้ยมันมาแล้วเพื่อนมันจะให้มันได้ไปนะเว้ยจะให้มันได้ไปนะเว้ยใครได้วะ
An ally has been defeated.
อ๋อเข้าใจแล้วว่ามันวาร์ปตรงไหนวาร์ปยังไง
ไม่น่ามันเข้าเลยเลือดเหลือน้อยๆมันเข้าให้มันฆ่า ไม่เคยได้ของ โอ้น่าสงสารลิงผมยังเลย
ขาไปมันก็เด็กตัวอยู่
น่าสงสารมากเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเยี่ยว นี่กูสรุปแล้วกูเล่นโง่ใช่ไหม
An ally has been defeated.
เอาแล้วครับยับครับ
Enemy has been defeated.
ตับตับดึ๊บ
มึงอ่านบ้างกล้าข้ามมังกรกู อย่างนี้มึงต้องตาย
<laughs> อย่างนี้ต้องเจอ
An enemy has been defeated.
ปูเกือบแต ก โคตรแรงเลยครับพี่น้อง ไม่ฟาร์มเดี๋ยวผมฟาร์มเอง
นี่คือ skill การเล่นของไอนาซานะครับนี่เจ้าของช่อง เอฟ ซี NASA นะครับผม มาลุยกันเลย มันเป็นข้าศึกมันต้องถูกฆ่า
มาแล้ว
เราคือชาวบ้านบางระจันที่มาปกป้องป้อมตัวเอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายมาแล้วลุยเลยลุยเลยลุยเลย คลิปตามพ่อมาคลิปตามพ่อมา <laughs> บอกแล้วสโลแกนของเราเราสู้ไม่ได้เราก็หนี
วิ่งใส่อย่างเดียวเลยกลัว
เร็วเร็วเร็ว
บางละจันบางละจันบางละจัน
เออเออเอาตีเอาบ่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 
โอ้โหทันทีก็ไม่ถึง
An ally has been defeated.
ดูดูจากผม
วัวกาเขาเว้ย
ดูปากผมไปนะ ตุ้มตุ้ม
โอ้ยโอ้ยกูอีกแล้ว สรุปแล้วกูเล่นโง่ใช่ไหม
ใช่ ตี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 โอ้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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่จบสักทีหรอกวันนี้
โอ้โหเละทุ่มเปียะพี่น้อง อยากไปเป็นไฟแล้ววะ
ตีตีตีโอ้โอ้อ้าวตายหมดแล้วบอก
เหลือแต่หัก เอาแล้วครับพี่น้องมาดูกันนะครับว่าเราจะชนะได้หรือเปล่า ฝากกดไลค์กดแชร์กด
กด subscribe ด้วยนะครับ
เลยมาลุ้นเลยมามาเลยเลยเลย
มาเลยมาเลยมาเลยเดี๋ยวผมกำลังไปเดี๋ยวผมกำลังไป
เอาละพี่นานเกิดเทแค่นานเกิดเทแค่นานเกิด
ไม่กินแต่นี่ ไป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 
นานเกิดเทแค่นานเกิดเทแค่นานเกิดเท
Enemy double kill.
เร็ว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  เออ เออเออเอาแล้วมาแล้วเอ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 ากันแล้ว ไหนวะเอาเอามันยังเอามันยัง
แตกแล้ว
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่ไอ้ขานี่ใส่กูด้วย
บอก
โอ้โหมันจำกูแต่ละที อ๋อขาซอยนี่ไหม
ไม่จะแตก
โอ้ โอ้ยพวกหา แม่งเลย บอกไหมเอากูเปิดให้เอาเปิดให้แล้วเอา
ไม่กล้าตี
โอ้ โอ้สูแล้วเบียนแล้วสิ
เอ้ยเลือดเลือด
อ๋อเออเออบอกแล้วอย่าเล่นเลย้
โอ ไม่อยู่เลย
ไปเติมเลือดก็เราว่าอย่างอื่นก็ว่ากัน
ไม่อยู่ให้เลยค่ะ
The great dragon has been summoned.
ยังไม่จบสักที นี้ต้องเจอนาตายา
An enemy has been defeated.
เอ้ยเอ้ยกลางครับกลางยับครับ
อ๋อเกาะตายโกกเกาะตายเกิดเกาะตายเกิดเกาะตายเกิด
An enemy has been defeated.
เกาะตายเกิด
เล่นเว้ยปุ่มอ้าวเฮ้ย ที่ผายแล้วฆ่ามันแล้วก็ดันอยู่หารออะไร
An
ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับผม
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง เอฟ ซี NASA